สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องปลูกพริกหน้าร้อนยังไง จะให้มันรอดทุกต้น เราลงทุนลงแรงไปแล้ว เราก็ไม่อยากจะให้มันตายแม้แต่ต้นเดียวนะครับ ผมมีวิธีมาแนะนำพี่น้องนะครับ ซึ่งแนะนำไปหลายท่าน พี่น้องเราก็ไปทำตามมันก็ได้ผล ทั้งสองแบบนะครับ ทั้งแบบปูผ้าพลาสติก และแบบเปิดคือไม่ได้คลุมผ้าพลาสติก จะต้องทำยังไงมันถึงจะรอด ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงหน้าร้อน มันจะร้อนไปจนถึงพฤษภาคมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะคลุมผ้าพลาสติก หรือไม่ได้คลุมก็แล้วแต่ โอกาสที่มันจะรอดทุกต้น มันก็ยากหน่อยนะครับ เอาแบบคลุมผ้าพลาสติกก่อนนะครับสำหรับพี่น้องที่ปลูกแบบคลุมผ้าพลาสติกมันก็ดีครับ มันช่วยเก็บความชื้น แล้วก็ทำไม่ให้หญ้าเนี่ยมันขึ้นนะครับ ข้อดี มาดูข้อเสียครับ ข้อเสียเนี่ยหน้าร้อนนะ พริกที่เราปลูกใหม่นะครับ หน้าร้อน ความร้อนเนี่ยมันจะมาปะทะกับผ้าพลาสติก พอมันมาปะทะกับผ้าพลาสติกเนี่ย โดยเฉพาะพี่น้องที่ยกร่องยกคูเนี่ย ดินมันเป็นก้อน ดินมันเกลี่ยไม่ละเอียดนะครับ พอดินเราเกลี่ยไม่ละเอียด เวลาเราคลุมผ้าพลาสติกไปเนี่ย มันก็ต้องมีช่องโหว่ มันจะมีช่องโหว่นะครับ โดยเฉพาะไอ้ตรงเบ้าตรงรูที่เราปลูกพริกเนี่ย มันจะมีช่องโหว่แบบนี้ครับพี่น้องนะครับ พอมันมีช่องโหว่แบบนี้ ไอความร้อนเนี่ย มันก็ไม่มีทางออกนะครับ พอเขาไม่มีทางออก มันก็จะมาออกตรงนี้แหละครับ ออกไอ้ตรงเบ้าตรงรูที่เราปลูกพริกนี่แหละ พอมันมาออกตรงนี้ มันก็จะมาลวกนะครับพริกของเรานะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะทำให้พริกของเราเนี่ยเสียหายตายได้นะครับ วิธีการแก้นะ ก็แก้ได้สองแบบนะครับ แบบแรกง่ายหน่อย แบบที่สองยากหน่อย เอาแบบแรกก่อนนะครับ แบบแรกเนี่ยให้พี่น้องเอาดินนะครับ เอาดินเนี่ยมากลบตรงเบ้านี่แหละครับ มาถมให้เต็มเลยนะครับ ถมให้เต็ม ไม่ให้ไอร้อนจากพลาสติกเนี่ย มันสามารถที่จะมาโผล่ออกตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะช่วยไม่ให้พริกของเราเนี่ยโดนไอร้อนมันลวกนะครับ มันช่วยได้ ตรงนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรเราที่ปลูกพริก เลือกที่จะทำจุดนี้นะครับ เลือกที่จะเอาดินเนี่ยมาถมตรงเบ้านะครับ มันก็ทำได้ประมาณนี้นะครับ ที่ง่ายที่สุด อย่างที่สองเนี่ยก็คือไม่ค่อยนิยมทำกันนะครับ แต่ก็มี อย่างที่สองก็คือเอาผ้าพลาสติกเนี่ยออกเลยครับ เปิดผ้าพลาสติกออกเลย หรือเราก็มาฉีกผ้าหรือใช้มีดเนี่ยมากรีดไอ้ตรงเบ้าตรงรูเนี่ยให้มันกว้างออกกว่าเดิมนะครับ จุดนี้ไม่ค่อยนิยมใช้กันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเลือกใช้ข้อแรกครับ ข้อแรกก็คือเอาดินเนี่ยมากลบตรงเบ้า ถมให้มันเต็มเลยนะครับ มันก็จะช่วยไม่ให้ไอร้อนเนี่ยมันมาลวกพริกเราได้นะครับ อันนี้แบบที่หนึ่งแบบปูผ้าพลาสติกนะครับ ทีนี้มาดูแบบที่สองกันบ้าง แบบที่สองเราปลูกไม่ได้คลุมผ้าพลาสติก ปลูกแบบเปิดนะครับ ปลูกแบบเปิดโอกาสที่จะโดนไอร้อนคอมันมาลวกไอ้ตรงโคนต้นเหมือนกันเนี่ยมันมีไหม มันก็มีครับ รวมไปถึงแสงแดดความร้อนเนี่ยมันทำให้พริกเราเหี่ยวไว ดินแห้งไวเหมือนกันนะครับ วิธีการแก้เนี่ยก็ถ้าหากว่าพี่น้องมีฟางนะครับ ก็ใช้ฟางนี่แหละครับ มาคลุมแปลงปลูกของเรานะครับ จะคลุมก่อนปลูก หรือจะคลุมหลังปลูกก็ได้ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้พริกของเราเนี่ยมันเหี่ยวนะครับ แต่การคลุมฟางเนี่ยอย่าให้มันมาติดต้นพริกนะครับ ไม่ต้องติดต้นพริก ก็เปิดให้มันห่างจากต้นพริกสักหน่อยนะครับ ประมาณสัก 3-4 นิ้วเนี่ยนะครับ คือไม่ให้ฟางเนี่ยมันชิดมันโดนต้นพริกเกินไปนะครับ เปิดช่องว่างให้มันห่างต้นพริกสักหน่อยนะครับ เพื่อความร้อนที่มันมาปะทะฟางเนี่ยมันก็จะได้ระบายออกสักหน่อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเวลาเราให้น้ำเนี่ยเพราะฟางที่เราคลุมมันก็อาจจะมีเชื้อราเชื้อโรคต่างๆ เราก็ไม่รู้ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไปปูให้มันติดต้นพริกเนี่ยถ้าเกิดฟางมันมีเชื้อราเชื้อโรคเนี่ยมันก็สามารถที่จะติดพริกเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นในการคลุมฟางให้พี่น้อง ไม่ต้องติดนะครับ ให้มันห่างจากต้นพริกเราไว้สักหน่อยนะครับ สัก 3-4 นิ้วนะครับ มันถึงจะปลอดภัยจากโรคต่างๆนะครับ รวมไปถึงเชื้อราปลอดภัยไว้ก่อนครับพี่น้องนะครับ ก็สำหรับวิธีการดูแลพริกหน้าร้อน ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โดยเฉพาะพริกปลูกใหม่ ส่วนพริกที่มันโตแล้ว ก็ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ เกี่ยวกับความร้อน แต่ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกดอกนะครับ ดอกร่วงอย่างนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าน้ำของเราเนี่ยมันพอเพียงแค่ไหนนะครับ ดอกร่วงเนี่ยสาเหตุมันก็มีหลายสาเหตุนะครับ มันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับน้ำอย่างเดียวครับ ขึ้นอยู่กับจำพวกแคลเซียมโบรอน พวกแมกนีเซียม พวกธาตุอาหารเสริมต่างๆเนี่ยเป็นองค์ประกอบทั้งหมดนะครับ ที่ทำให้พริกดอกร่วง ผลร่วงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คุยกันเฉพาะเรื่องดูแลพริกหน้าร้อนนะครับ พี่น้องมีข้อสงสัยเรื่องไหน ก็ฝากคำถามไว้ที่ใต้คลิปนะครับ มีเวลาผมก็จะมาตอบคำถามให้กับพี่น้องทุกทุกท่าน ถ้าตอบช้าไปหน่อยก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งคนเรางานมันก็เยอะเวลาว่างมันก็มีน้อยนะครับ ผมก็จะมาตอบให้เฉพาะช่วงที่ผมว่างจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้านนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก็ช่วยกรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ